กลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิชเวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่พวกเรานั้นสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆแล้วจะส่งผลทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภยัยห่างไกลโรคมาในวันนี้นะคะคุณหมอบอกเลยบอกว่ามีเรื่องของนวตัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพอันพันสมัยที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะสามารถจะ ช่วยชะลอความแก่ได้ค่ะหลายอย่างทีเดียวที่คุณหมอแนะนําไม่ว่าจะเป็นสเตมเซลล์พลาสมารวมถึงดีท็อกซ์ด้วยไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วง Health Secret by ดรอรวรัณค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by Dr. อรวรัณอีกเช่นเคยนะคะต่อจากตอนที่แล้วนะคะก็มีผู้ถามเข้ามามากมายว่า มีนวัตรกรรมอะไรบ้างที่จะช่วยชะลอความแก่ได้แล้วทำได้จริงหรือนะคะก็มีจริงค่ะเพราะศาสตร์การแพทย์ชะลอวัยมีมานานกว่า30ปีแล้วแล้วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะตั้งแต่ที่หมอพูดว่าเราสามารถตรวจยีนได้การตรวจยีนเนี่ยสามารถละเอียดไปจึงบอกว่าเราจะเป็นโรคอะไรแล้วเราจะได้วางแผนป้องกันได้นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจยีนเพื่อดูอายุไขด้วยค่ะ เราจะเรียกตรงโครโมโซมนี้ส่วนนี้ที่บอกอายุไข่นี่ว่าเทโลเมียร์นะคะซึ่งตอนเด็กๆเ,เทโลเมียร์เราจะยาวมากเลยค่ะคือเราจะมีอายุยืนไปอีกยาวพอยิ่งแก่ในเทโลเมียร์ก็จะสั้นลงสั้นลงเพราะนั้นตรงเทโลเมียร์นี้ปัจจุบนันมี มีวิธีการที่จะยืดเทโลเมียให้ยาวขึ้นนอกจากการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามที่ตอนที่แล้วหมอไม่ใช่ที่หมอกล่าวถึงเนี่ยนะคะก็จะช่วยให้เทโลเมียของเราเนี่ยยืดยาวขึ้นไดน้ยังมีพวกอาหารเสริมต่างๆแล้วก็ช่วยให้มีการพิสูจน์แล้วว่าอาหารเสริมเหล่านี้เช่นพวกแอสตรากลัสพวกสารเข,ขาชื่อว่าปักคี้ของจีนเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทําให้ยีนเนี่ย ยืดยาวขึ้นตรงส่วนของเทโลเมียร์ซึ่งมีการทดลองงานวิจัยรับรองมากมายนะคะออกมาแล้วนี่คือเฉพาะเรื่องเทโลเมียร์ยังมีอีกหลายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้เซมเซลเองเพราะเซมเซลเนี่ยมีการค้นพบแล้วว่าเป็นเซลแห่งการซ่อมแซมที่ร่างกายเราสร้างเองนะคะแล้วก็เซมเซลที่จํานวนมากเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์อื่นๆในร่างกายเราซึ่งหมอเคยเล่าให้ฟังว่าร่างกายเราเนี่ยทุกเซลเนี่ยมีการ เสื่อมสลายและตายไปอยู่ตลอดเวลาอย่างเซลล์ผิวหนังก็มีอายุไขแค่28วันนะคะเซลล์กล้ามเนหัวใจก็มีแค่20ปีเพราะฉะนั้นเราเป็นคนใหม่ทุกๆวันนะคะทุกๆเซลล์ในร่างกายมีการจากเซลเซล์นี้ก็จะมาชดเชยเซลล์ที่จะต้องตายไป เป็นเซลล์ใหม่มาชดเชยเรายังถึงมีตัวตนยังครบทุกอวัยวะอยู่ทุกวันนี้แต่ว่าการชดเชยอาจจะไม่ทันหรือว่าน้อยกว่าความเสือ่อมเราก็เลยดูเหี่ยวลงชราลงบ้างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะซึ่งตรงนี้การแพทย์ก็พบแล้วว่าสามารถเอาเซลล์มาเพาะให้ได้จํานวนมากพอเพียงที่จะมาซ่อมแซมอวัยวะที่เสื่อมไปได้ด้วยก็เป็นอีกอันนึงซึ่งเป็นที่นิยมกันในยุคปัจจุบันที่จะใช้เซลล์เนี่ยมาชะลอวัยหรือว่ามาฟื้นฟู สุขภาพลมทั้งใช้ในการการอักเสบในร่างกายที่ไม่รู้สาเหตุทั้งหลายเนี่ยเซลล์เช่นในพวกออโตอิมูนเนสเนี่ยจะพบว่าเซลล์นั้นมีส่วนมาช่วยรักษาการอักเสบเหล่านั้นได้อย่างดีไปจนถึงเทคโนโลยีการใช้ P R P ก็คือสารสกัดจากเกร็ดเลือดของเรานะคะโดยการแพทย์ก็จะมีการเจาะเลือดเนะะี่ยค่ะแล้วก็ปั่นแยกเอาสารจากเกร็ดเลือดออกมาพบว่าเกร็ดเลือดของเราเนี่ย มีสารโก o w t แฟ a เตอรคือสารสำคัญหลายๆอย่างมากเลยที่มาซ่อมแซมร่างกายได้ก็จะเอา p r อีเนี่ยมาฉีดข้อที่เสื่อมไปมีการปวดข้อเป็นต้นนะคะก็จะทำให้มีการซ่อมแซมทำให้ข้อเนี่ยกลับมาดีดีขึ้นได้โดยสามารถรู้ได้ทั้งจากอาการแล้วก็ทำา r i ดูก็จะเห็นว่าข้อที่เสื่อมไปแล้วเนี่ยกลับมาฟูนฟูให้ปกติขึ้นได้อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆ,ๆน้อยๆซึ่งบอกได้ว่าการ รอไหวเนี่ยเทคโนโลยีช่วยได้แต่เนื้อสิ่งใดเนี่ยร่างกายเราเองค่ะพร้อมจะซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้วอยู่ที่เราเนี่ยตั้งใจไหมนะคะถ้าเราตั้งใจเริ่มเข้าสู่วงจรชีวิตที่ถูกต้องปรับตัวนะคะปรับปรุงตัวเองทานให้ถูกาทานอาหารให้ถูกต้องออกกําลังกายคิดคิดบวกเรล่านี้เป็นต้นแล้วก็หากิจกรรมที่ทําให้เราเนี่ยอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขก็คือกายใจจิตวิญญาณและสังคม สิ่งเหล่านี้เมื่อเราเซตอัพใหม่เนี่ยร่างกายเราพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ให้เวลาเพราะว่าทุกอย่างเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาที่ชวจะเห็นผลอย่างน้อยก็สอสาเดือนค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณเองถ้าเราได้ได้ดูแลดีๆ2เนี่ยสอสาเดือนก็ ก็ปีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนค่ะไม่ว่าจะขาวใสขึ้นนิ้วรอยลดน้อยลงเนี่ยเป็นไปได้ผมที่งอกแล้วกลับมาดําได้ผมที่บางแล้วก็กลับมาเต็มได้นะคะไปจนถึงปวดข้อต่างๆก็หายได้ค่ะเช่นถ้าเราปวดข้อเพราะว่าเราอ้วนด้วยเราก็ต้องไปลดน้ําหนักนะคะพร้อมๆกันก็จะใช้ PRP s ร์พีเซมาช่วยข้อที่เสื่อมไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้เป็นยุคที่คนที่เกิดในยุคนี้ มีกำไรค่ะเพราะเราวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมาช่วยเรื่องชะลอวัยได้อย่างสําเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้โอกาสเนี้ยปรับปรุงตัวเองมีวินัยกับตัวเองนะคะแล้วเราก็จะย้อนไวัยได้แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวขึ้นแล้วรออีกสองปีถ้าโครงการที่มีการแก้ไขย,ยีนแก่ให้กลายเป็นยีนหนุ่มสาวได้เนี่ยก็มีความหวังว่าเราจะมีสุขภาวะที่ดีมีความเป็นหนุ่มสาวแข็งแรงและอายุยืนด้วย เพื่อให้เราได้ทำประโยชน์ต่อผู้อื่นได้นานขึ้นแล้วเป็นยุคแห่งคนแก่ซึ่งม,มีคุณภาพค่ะก็อย่าลืมนะคะ Dr. วัน The Miracle of Healing, อ o l i พลิสิกฮิลลิ่งอาสรรย์แห่งาศาสตร์เพื่อการบำบัดองค์รวมค่ะสวัสดีค่ะ ยังไงบ้างคะสำหรับนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพสัปดาห์หน้ากลับมาตามกันต่อนะคะว่าคุณหมออรวรนกิิชเวงกุลจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอกันอีกต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกหนอจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook, Application, TikTok, Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข,ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ